มากินนี่แล้ว จูจี้ชอบกินย่านาง ดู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 นางชอบกินมาก อย่าให้เถาย่านางเลื้อยเข้าคอกเชียว อร่อยไหมคะ เอา เคี้ยวงับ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  อ่ะ ของโปรดเธอเลยแหละ ใบย่านาง อย่าให้เลื้อยเข้าคอก กินหมด จูจี้ที่น่ารักของเอวา <laughs> กินนี่ หมดแล้ว ดูดูดู <laughs> ถึงไหมนะ เอายืนกิน เอายืนกิน เอา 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 ไม่ถึง มายืนมา เดี๋ยวแป๊บ ยืนขึ้น เอายืนขึ้น